I'm in California where it never rains. You and I were fighting and I needed space. Every day is sunny, oh, that's what they say. Since I landed here, it's raining every day. You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Do you love me? Do you not? Either way, you had me from the start.
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ N Bike Charan เฮ้ยวันนี้ N Bike Charan มีตัวเด็ดมาโชว์ เป็นที่นิยมมากตอนนี้นะคะ ทุกคนกำลังตามหา เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าอะไร เชิญค่ะ ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ Kawasaki Z800 ปี 2014 และที่สำคัญนะคะ คันนี้แต่งเต็ม เต็มไม่รู้จะเต็มยังไง เดี๋ยวเราพามาดูของแต่งกันเลยดีกว่า เชิญค่ะ มา คันนี้นะคะ ของแต่งเดี๋ยวเราจะไล่ไปเรื่อยๆนะคะ จากด้านหน้าก่อนก็จะมีการลอยถังนะคะ การลอยฝาถังน้ำมัน ค่ะ อันนี้ก็มีน็อตทองแต่งนะคะ เป็นน็อตอุดรูกระจก ตัวแฮนด์เป็นแฮนด์แต่งนะ อันนี้ ครอบปั๊มบนแต่ง กระจกปลายแฮนด์ แล้วก็มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะคะ อันนี้ปรับระดับได้ ปรับระดับได้ ชิวหน้าแต่งนะคะของ K2 มีน็อตทองกรุบกริบและมีหน่อด้วยบอกให้ แรดนะคะ แรดสมชื่อ ค่ะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวแต่ง ตามด้วยโช้ค ดูโช้คหน่อย อันนี้เป็นกาดโช้คนะคะ กาดโช้คแล้วก็ กันล้มหน้า ปั๊ม ดูปั๊มสิ เบมโบ้นะตัวนี้ สองข้างนะ กาดหม้อน้ำ สวยนะ กาดรุ่นนี้ แต่แต่งนะคะ ของเพีย แต่คู่ เดี๋ยวเราวนมาดูด้านนี้กันค่ะ ของแต่งยังไม่จบเท่านี้ อันนี้ครอบแข้งเครื่องนะคะ ไล่น็อตทองหมดเลย มาตัวนี้ค่ะชุดเกียร์โยง อันนี้พักเท้าหลัง และที่สำคัญท่อนี้เป็นท่อโยชิมุระแท้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปฟังเสียงตัวนี้นะคะมาด้านหลังค่ะ ตามมาตามมา Spoon ยกล้อหลัง และที่สำคัญช่วงหน้าฝนนี้นะคะขาดไม่ได้เลย กันดีด ตัวนี้เป็นของ K2 นะคะ ท้ายสั้น โมโตเค ส่วนไฟเลี้ยวอันนี้เป็นไฟเลี้ยวในตัวนะ ไฟเลี้ยวในตัวปั๊บปั๊บ เรามาดูยาง คอนตินะคะตัวนี้ใหม่ๆเลยเหลือๆด้วย ตัวนี้ปีใหม่นะปี18เนาะ ค่ะ ส่วนโซ่สเตอร์โซ่สเตอร์ สเตอร์แต่งนะคะเหลือๆขับได้อีกยาว ชุดเกียร์โยงนะคะ สวยสวยทั้งคันนี่ ตีนเป็ด แต่งละเอียดมากนี่แหย่เข้าไปข้างในหน่อย น็อตทองไล่น็อตทองแบบทั้งคันนะคันนี้ นี่สิ จุกจิก โอเคค่ะ สำหรับของแต่งอาจจะไล่ไม่ครบไล่ไม่หมดแต่ถ้าใคร ท่านไหนสนใจอย่าช้าเลยนะตัวนี้อย่าช้าคุ้มคุ้มเวอร์ ไปเดี๋ยวเราพาไปฟังเสียงเครื่องกันค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะพาไปฟังเสียงเครื่องนะคะเดี๋ยวเรามาดูความสูงของเจ้าคันนี้ก่อนคันนี้เหมือนจะ ปรับความสูงมาแล้ว คนที่สูงประมาณ160หรือ เตี้ยกว่า160คิดว่าขับได้ สบาย นี่นะคะ โอเค แม่ค้าสูง160เนาะ จะบอกอยู่ทุกคลิปนะคะ ไปฟังเสียงเครื่องกันเลย
ใจบ้าง
ระบบไฟติดครบทุกจุดนะคะ ไม่ต้องห่วง โอเคค่ะ แค่สตาร์ทเครื่องก็พอจะรู้แล้วว่าพร้อมจะวิ่ง <laughs> เครื่องแบบแน่น แรงมาก ถ้าสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีราคาแล้วก็ตารางผ่อนไว้ให้ท้ายคลิปเหมือนเดิม ยังไงก็ เร็วๆนะคะ ช้าไม่ได้ช้าไม่ได้จริงๆ บอกเลยช้าหมดอดนะคะ แต่งเต็มขนาดนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะอ้อที่สำคัญลืม ท้ายเป็น ท้ายแต่งนะคะ นี่ตัวนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนจะจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง N Bike Charan เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ